คราเคนคราเคนคราคาอุ้ยอุ้ย drop อะไรมั้งอุ้ยเดี๋ยวอุ้ยมัน drop อะไรวะน่ะ อ่าเมื่อกี้ drop ของแบบ drop หนักมากเลยเฮ้ยเฮ้ยทำไมของโอ้ของนี่ตกลงมาช้า ช้าเหมือนกันโอเค drop อ๋อ drop เป็นอ่ามงหมึกนะครับผมโอ้โห drop ของอย่างหนักหนักหน่วงเลยนะครับ drop ของมากมายมัน drop อะไรมัน drop อะไรบ้างวะครับเนี่ยอ่าเดี๋ยวกันนะของของตรูกรูเต็มนี่คือบล็อกอะไรอ๋อไอ้บล็อกแรกนี่เองครับโอเคโอ้โหนี่อะไรวะ มันคืออะไรครับผมปล่อยไปแล้วกันนะไม่น่าจะมีประโยชน์ประโยชน์อะไรมากมายครับโอเคมีอะไรอีกเอ่อหมวกพงหมวกเพชรบล็อกสลงสรามครับผม เอ่อมีอะไรอีกไหมวะเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยนี่มันกางเกงนะครับมี option ว้าวใช้ได้เลยครับผมโอเคไทเทเนียมอยากได้อยากได้เนี่ยครับอยากอยากได้อ่ายูเรเนียมว่ะมีปะวะเนี่ยยูเรเนียมเอ้ายูเรเนียมเอ้าไม่มีใช่ไหมนะครับไม่มีจริงด้วยว่ะแง่แฮ่พลาดแล้วผมโอเคไม่เป็นไรหรอกนะครับนี่แหละวะนี่ไม่ใช่โกนโกนนักเก็ตใช่ปะ เฮ้ยหรือว่าหรือว่ายูเรเนียมวะแป๊บนึงนะอ่ากูจะดูชื่อยังไงวะเนี่ยอ่าเอาเดาดีเอานี่ นี่กันนะโอเค อ๋อโกนนักเก็ตจริง <laughs> โอ้โกนนักเก็ตจริงด้วยนะครับโอ้โหโกนนักเก็ตโง่ๆหนึ่งนะครับนี่แหละวะนี่นี่คือเอ้ยต้นอะไรวะเนี่ยอ่าเดี๋ยวนะต้นอะไรวะเมื่อกี้เนี่ยดูไม่ทันโอเค มันคือต้นอะไรวะครับผมอ่าเป็นต้นเอ้ยเดี๋ยวหืออ๋อ ทำไมกูดูอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกลับร่างเดิมไปกลับร่างเดิม <coughs> กลับร่างเดิมแป๊บครับสงสัยผมเป็นเนี่ยผมเป็นไอตัวเป็นได้แล้วมันตกน้ำไม่ได้ครับผมโอเคไปต่อดีกว่าครับผมเผื่อจะมีอะไรผจญภัยอยู่แถวนี้ครับถ้าไม่มีผมก็จะกลับบ้านไปแล้วก็ไปทำทำชุดใหม่ผมแล้วก็จะได้อ่าเราจะได้ไปไปตะลุยอ่าตะลุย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 อะไรวะเราจะได้ไปตะลุยมิติมดกันสักทีหนึ่งนะครับนั่นมันตัวอะไรวะอ่ากบโง่ๆตัวหนึ่งครับผม โอเคเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย คือโอ้โหอะไรนักหนาวเพื่อนโอเคเออเดี๋ยวก่อนนะเราเอ้ยหือ เออเดี๋ยวก่อนนะผมจะดูอะไรวะผมลืมเลยว่าช่างมันเถอะโอ้รู้แล้วดูอะไรนะเราเราขอดูนี่หน่อยดีกว่าโอ้โห The Kraken นะครับผมแฮแปลงร่างเป็น The Kraken แล้วทำไมโอ้โห อย่างใหญ่บอกเลย นะครับอย่างใหญ่อะครับโอ้โหตัวที่แบบอย่างใหญ่ <laughs> The Kraken ดีนะดาบดีนะดาบกูตีแรงโอเคเอ่อไม่มีอะไรใช่ไหมครับคือคือเท่าเท่าที่ผมรู้มาไอ้พวกไอ้ไอ้พวกพวกตัวละครเนี่ยผมมันมันจะชอบเกิดตอนกลางคืนครับเท่าเท่าที่ผมรู้มานะโอเคเพราะนั้นถ้าผมอยากจะเจอมันผมก็ต้องต้องมาลาดลาดตระเวนตอนกลางคืนครับซึ่งตอนกลางวันมันก็ไม่ค่อยจะมีตัวอะไรอยู่แล้วนะครับผมมีแต่พวก girlfriend นั่งพวกนี้ครับโอเคเรากลับบ้านดีกว่าไหมนะครับไม่น่าจะมีอะไรหรอกนะครับแล้วบ้านบ้านกูโอเคทางนู้นใช่ปะเอ่อทำไมทำไมตอนนี้มันมี dungeon dungeon อันนี้บ่อยบ่อยจังวะ โอเคครับช่างมันเถอะเนาะเอ่อแถวนี้ทำไม girlfriend มันเกิดเยอะจังเลยแปลกใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลือดแปดร้อยยัดเคโอ้โห เลือดแปดร้อยมึงไม่ใช่ girlfriend ธรรมดาแล้วโอ้โหนี่กูกูกูตาฝาดหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห girlfriend เลือดแปดร้อยครับโอ้โหมันเยอะจัดไปอย่างจริงแล้วมันเกิดเยอะจังวะเฮ้ยผมแปลกใจ girlfriend มากเลยวะครับเป็น bug หรือว่าไงวะคือแบบเกิดแบบหือเกิดจนจนเกิดจนไม่รู้จะพูดยังไงอะครับผมคือแม่งแบบเกิดเยอะจริงๆครับโอเคเอ้ยแต่ผึ้งต่อยตัวโดนผึ้งต่อยอ่าวัวแถวนี้วัวเยอะแยะเลยนะครับโอเคเรากลับมาดีกว่าเนาะผมไม่ต้อง warp หรอกนะครับผมเราจะได้เดินดูด้วยฮะแถวนี้มีอะไรบ้างอ่าไม่ค่อยมีอะไรเนาะมีแต่วงวัวนะครับวงวัวมากมายแล้วก็ girlfriend ที่แบบอ่ามีแต่ตัวเดิมซ้ำๆซ้ำไปซ้ำมานะครับผมโอเครู้สึกเหมือนเราต้องข้ามทะเลไปครับงั้นเราเรา warp เลยกันเนาะนะครับง่ายดี <laughs> ง่ายดีเรา warp เลยแล้วกันนะครับผมโอเคอ่าเพราะว่ามันไม่น่าจะมีอะไรครับมีแค่เขต <coughs> มีแค่เขตอ่าเขตทะเลทรายโง่ๆครับผมแล้วก็จะเป็นเขตเลยนะเอ๊ะเอ๊ะกูจะ warp ไม่ใช่วะ หลอนอะไรกูเนี่ยจะ warp ก็จะ warp เดี๋ยวจะ warp warp เลขไหนแอ เอ็ม โอเคเรียบร้อยนะครับอ่ะเรียบร้อยครับผมโอเคผมมาทำชุดเพิ่มดีกว่านะครับเราจะได้ทำอ่าทำ เราจะได้เราจะได้ไปที่มิติมดกันสักทีหนึ่งนะครับเรามาทำชุดเพิ่มกันดีกว่าล่ะเอ้ยผมว่าเราอย่าเพิ่งทำชุดเพิ่มดีกว่าผมอยากทำกระเป๋าใหม่อ่ะเพราะว่าแบบอ่าเรากระเป๋าน้อยมากเลยครับผมแต่ว่าปัญหาคือทำกระเป๋าอะไรดีครับอ่าดู Ender Chest แบบนะ Ender Chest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  นะครับ Ender Chest นี่ โอเคต้องใช้ obsidian ครับผม obsidian แล้วก็หนังวัวครับโอเคนะเดี๋ยวผมจะไปหา obsidian มาก่อนแล้วกันนะเพราะเท่าที่ผมรู้คือเอ้า <laughs> มันตกมาเมื่อกี้นี่หว่าโอ้โหงี้เสร็จเลยนะครับนี่เสร็จเลยบอกเลยบอกเลยทำงี้งี้นี่เสร็จเลยนะครับโอเคแต่ว่ารู้สึกว่าชุดนี้มันมึงจะกระโดดสูงไปไหนวะ โอ้ยบอกตัวนี้กูเล็กชิบหายเลยครับโอเคนะค่อยๆเข้าแล้วกันนะค่อยๆเข้าค่อยๆเข้านะครับอ่ากล่องนี้ก็เริ่มเต็มแล้วทำไมกล่องเต็มเร็วเหลือเกินเนาะอ่าเก็บของมาก่อนแล้วกันครับนี่คือต้นนี่นี่คือผลอะไรเนี่ยเอดาบดาบ ultimate ไม่ต้องใช้หรอกมั้งนะครับผมดาบ ultimate ครับไม่ต้องการนะครับผมโอเคกล่องเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนนะเราขออ่าเราขอ เราขอไม้มาก่อนไม้ไม้มีไหมไม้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 โอเคโอเคได้ไงไม้นะครับอ่ะไม้ทำกล่องมาเรียบร้อยนะครับโรงเรียนจีนอ่ะอ่ะแล้วก็ปั๊มกล่องแป๊บนะครับผมปั๊มกล่องปั๊มกล่องปั๊มกล่องแล้วก็ปั๊มกล่องแล้วก็ปั๊มกล่องแล้วก็ปั๊มกล่องเรียบร้อยนะครับอยากขยายบ้านเลยว่ะอย่าพึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวผมเอากล่องมาวางไว้นอกบ้านแล้วกันครับผมเพื่ออ่าเพื่อสิ่งที่เรียกว่ามีมีพื้นที่นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่มีจะจะไม่จะไม่มีพื้นที่นะครับผมที่บ้านของเราครับโอเคโคตรจนนะครับผมบอกจะสร้างบอกจะสร้างบ้านใหม่นะแต่ก็ไม่ได้สร้างกันทีนะครับโอเค <laughs> ยังงงตัวเองเหมือนกันเนี่ยว่าเราค่อยสร้างแล้วกันเนาะนะครับบอกงี้ตลอดแหละไม่เคยสร้างเลย <laughs> พูดอย่างนี้ตลอดนะผมไม่เคยคิดคิดจะสร้างแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับโอเคปึ๊บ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 อ่ะชึบชึบชึบอ่ะเรียบร้อยมั้งกล่องหกกล่องน่าจะเพียงพอนะครับผมบูทอ่าอิงสแลบเดี๋ยวกันนะกางเกงโอเคเก็บไปให้หมดมาชึบชึบชึบ อืมอืมอืม อืม อืมอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ่ะเรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวสลาบอลสลาบอลโอเคเรียบร้อยครับผมเรามาทำอ่าทำสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า รู้สึกว่าทางเข้าผมโคตรเคียงนะผมมอง <laughs> โคตรโคตรสุดจะเคืองทางเข้าอ่ะเออนะครับแบบหืมกูจะตัวสูงไปไหนวะเนี่ยโอ้ยไม่ไหวแล้วนะครับเราก็มาลดดินมาลดดินหน้าบ้านแป๊บ <laughs> รู้สึกเริ่มไม่ไหวนะครับผมทางเข้ามาจะอ่าเข้ายากยังใส่เข็ดไปไหนวะครับโอเค วาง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 ให้หมดวางให้หมดเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไปวางผิดอีกไอเวรเอ้ยแหวะอ่ะเรียบร้อยน่าจะได้แล้วนะครับอ่ะอ่ะเดี๋ยวเอาขาค้างคากระตุกโอเคเรียบร้อยอ่ะน่าจะได้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยว ผมจะไม่หัวร้อน ผม ผมจะไม่หัวร้อน <laughs> ผมจะไม่หัวร้อนครับโอเคทำทำทำชุดจีนน็อตดีกว่าเอ้ยความจริงผมถอดถอดชุดก่อนก่อนก็ได้ไม่ไหวจริงเร็วเกินนะครับทำชุดจีนน็อตเพิ่มดีกว่านะชุดจีน็อตชุดจีน็อตทำชุดจีน็อตเพิ่มดีกว่านะครับโอเคเรียบร้อยหูเจียมเยอะเจียมเยอะจัดเลยครับผมเดี๋ยวก่อนนะเราขอปั๊มเพชรก่อนเพชรเราใกล้หมดแล้วนะครับโอเคเพชรใกล้หมดก็ต้องปั๊มครับผมไม่งั้นเพชรไม่งั้นเดี๋ยวอ่าชิบหายกันได้ครับโอเคเรียบร้อยครับเพชรเรากลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคแล้วก็ทำทำยังไงวะทำถุงมือยังไงวะกูลืมเลย <laughs> กูลืมเลยทำทำถุงมือยังไงโอเค G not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  นะครับถุงมือ อ่ะถุงมือเอ้ยเดี๋ยวต้องใช้อ่าต้องใช้นี่บล็อกออปเปอร์นะครับผมถุงมือก็อ่าอ่าเอามาวางไว้ตรงมาวางไว้ตรงนี้นะครับที่เราเตรียมวางไว้นี้นะครับโอเคแล้วก็ตึบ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 อ่าเรียบร้อยนะครับอืมใส่ไปใส่ไปนะครับอ่าใส่ไข่เติมนมนะครับอ่านี่อ๋อไม่ได้เว้ยได้ที่ร้านเองวะ <laughs> โอ้แย่แย่แย่นะครับทำไมต้องได้ที่ร้านด้วยวันนี้อืมเติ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 มอ่ะโอเคเรา ซักใครดีสักหกอันแล้วกันนะแล้วก็นี่ตึบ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  ตึบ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 เรียบร้อยตึบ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 เรียบร้อยนะครับเอาคอมาชึบโอเค ชึบอ่ะชึบชึบอ่ะเร็วๆอ่ะชึบอ่ะเฮ้อเรียบร้อยโอเคปึ๊บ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 อ่ะฮะเรียบร้อยถุงมือเราได้มาอย่างมากมายต่อไปก็จะเป็นทำชุดทำชุดทำชุดเอ่อเอ่อคนแกะรูอยู่ในคนแกะคนแกะต้องใช้สีเอาจะผิดอันโอเคเรียบร้อยครับผมชุดครับผมชุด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 นะครับชุดทำไมกูลืมไปเลย อ่านี่วางไว้ครับผมแล้วก็ถุงมือวางไปนะครับแล้วก็ไรเกนะครับผมไรเกนะฮะอ่าไรเกชึบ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 อ่ะเรียบร้อยเติมเติมเติมสต็อก เติมสต็อกโอเคเติมสต็อกมาปึ๊บปึ๊บอ่ะชุดเอามาเอามาให้เยอะให้เยอะที่สุดครับผมค่อยทำได้ครับถุงมือตึ๊บ ตึ๊บโอเคได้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 อีกสองชุดครับผมมามาอีกสองชุดอีกสองชุดปึ๊บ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  มาเรียบร้อยนะครับรู้สึกอ่าค่อนข้างน่าเบื่อ <laughs> ค่อนข้างน่าเบื่อเลยนะผมขั้นตอนนี้ครับโอเคชุดเราเรียบร้อยแล้วครับผมก็ทำกางเกงเพิ่มครับกางเกงเออรู้สึกว่าผมพอจำได้อยู่นะครับเอามาวางไว้กางเกงกางเกงกับอ่ากางเกงกับอ่ากับรองเท้าที่ทำไม่ยากครับผมแต่ว่าชุดที่ชุดนี้มันค่อนข้างที่จะทำยุ่งยากเลยนะครับเอ๊ผมว่ามันปั๊มมันปั๊มมันปั๊มชุดเพิ่มได้ปะวะครับ คือผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันปั๊มมันปั๊มชุดเพิ่มได้ได้ได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเราค่อยลองแล้วกันเนาะขอทำกันก่อนนะอ่าอันนี้มาทำไงวะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวนะ <laughs> จีรอดคอไม่พอชิบหายเดี๋ยวนะเฮ้ยทำไมมันไม่ได้วะ เอ่ออ๋อต้องใช้ต้องใช้เจม ลืมเลยกูโอเคเรียบร้อยครับไปเดี๋ยวหืมของเต็มอีกแง่ไอเวน นะครับทิ้งไม่ดีทิ้งของไปก่อนทิ้งหมดเพชรโง่ไปอ่ะเรียบร้อยนะครับอ่ะ โอเคตอนนี้ชุดเราอ่าเรียบร้อยแล้วผมต่อไปเดี๋ยวผมขอไปทำกระเป๋าก่อนแล้วกันนะกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าขอเก็บชุดไปก่อนเก็บชุดเก็บชุดเก็บชุดอืมชุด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 โอเคผมลองลองเอารองเท้าไปปั๊มดูดีกว่าเผื่อมันปั๊มได้ครับเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเมื่อยมือกันนะครับผมเผื่อเผื่อรองเท้าปั๊มได้ครับอ่าลองดูหน่อยแล้วกันนะรองเท้าเดี๋ยวผิดอันไอเวนเอ้ยต้องกองไก่อ่ะได้ไหมไม่ได้ไม่ได้วะครับโอเคว่าแล้วนะครับอ่ะกลับไปกลับไปบิงไป เรียบร้อยใส่ไปนะโอเคต่อไปเราทำอ่าอ่าเราทำเราจะทำเป็น Ender Chest ครับผมเออใช่ใช่ใช่ลืมปั๊ม Obsidian เลยนะครับ Ender Chest Ender Chest Ender Chest นะครับ Ender Chest มานี่อ่า Ender Pearl นะครับปั๊ม Obsidian แป๊บ Obsidian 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 ปั๊ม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 โอเคแล้วก็ทำเป็นกล่องนะครับกล่องอ่า Ender Chest นะครับผมตืบตืบตืบโอเค ต่อไปก็จะไปหาเดี๋ยวก่อนนะเราขอปั๊มอ่าปั๊มนี่ปั๊มนี่มันมันเลยแล้วกันครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการอ่าเป็นการเสียเวลานะครับผมเผื่อเผื่อเผื่อจะใช้อีกในอนาคตนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาวัวกันเอ๊ะเอ๊ะหรือว่าผมมีมีเนื้อวัวอยู่แล้ววะมีหนังวัวอยู่ปะวะที่บ้านบ้านบ้านดูไม่มีหนังวัวสักอันเลยวะเฮ้ยจริงดิไม่มีหนังวัวเลยวะครับเวรกรรมนะครับชิบหายแล้วกูนอนก่อนแล้วกันนะโอเค part นี้อาจจะน่าเบื่อกันหน่อยแล้วกันนะครับผมมาเตรียมของนะครับเตรียมของไปอ่าไปเข้าค่ายทุยไปอ่าไปบุกมิติของมดแดงน้อยนะครับมดตะนอยอ่าแดงแดงนะครับแดงแดงแดงนะครับผมโอเคบินแล้วกันนะเอ้ยไม่ต้องบินก็ได้เราใส่ชุดเราใส่ชุดจีนอนไปโอเคครับผมด้วย speed อันนี้เราจะขอไปฆ่าวัวให้ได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 ้ speed ทั้งหมดที่มีเราแปลงร่างดีกว่าวะแปลงร่างเป็นอะไรดีครับอะไรที่มัน อ่าบินเร็วๆโอเคนี่แล้วกันนะ Ender Ripper นะครับผม อ่าตามล่าหาวัวน้อยอ่าโอเคครับผม Spear Spear Studio กับการที่ตามล่าหาวัวน้อยถ้าจะไม่ผิดผมเห็นวัวอยู่ตรงนี้แถวนี้เมื่อกี้นี้เอ่อซึ่งมันอยู่ตรงอยู่ตรงไหนแล้วทำไมเกอร์เฟยักษ์มันเกิดเยอะเกิดเยอะชิบหายเลยวะเนี่ยเอ๊ะตัวอะไรวะนั่นน่ะอืมวัวน้อยเมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะเนี่ยมันไปไหนวะหาไม่เจอชิบหายอ่าฮะเจอแล้วเจอแล้ววัวน้อยน่ารักนะครับคือผมยังข้องใจอยู่เลยทำไมทำไมเกลือเฟนยักษ์มันเกิดเยอะจังวะแล้วแบบบางตัวนี่แบบเลือด แปดพัน เอ้ยแปดร้อยพูดผิดนะ แปดพัน ก็เวอร์ไปโอเคเฮ้ยนายเราเราไม่ยุ่งแล้วขอข้าววัวสักตัวสองตัวได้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 มาเอ้ยนั่นไงเจอแล้วอือหือเกลือเฟนโอเคเรียบร้อยให้ผมได้อ่าของที่เราต้องการมานะครับอ่ะกลับบ้านเราดีกว่านะครับหูเกลือเฟนยักษ์นี่บอกเลยว่าเอ่อเดี๋ยวจัดประหยัดจริงสิกทองนาปลาร้าหล่นเลยนะครับหรือว่าตรงนี้มันเป็นอ่าจุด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 ยุทธศาสตร์วะเนี่ยเออนะครับรู้สึกว่ามีเยอะเหลือเกินนะฮะโอเคเอ่อนกน้อยคอยรักนั่นมันตัวอะไรวะนะไกลๆเมื่อกี้มองไม่ทันนะครับโอเคแกะจ้าแกะเต็มเลยแม่รู้สึกภูมิใจ <laughs> รู้สึกภูมิใจเหลือเกินนะผมที่แบบแกะเต็มบ้านเต็มเมืองเรานะครับโอเค อ่ะขึ้นมาเดี๋ยวอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผมแปลงร่างอยู่ก็ว่าก็ว่าทำไมขึ้นบ้านไม่ได้ไอเวนเอ้ยโอเคกลับร่างเดิมแป๊บนะครับสเปียร์สเปียร์มิวของเรานะครับอ่ะเอ่อผมว่าที่จริงเราถอดชุดก่อนก็ได้นะอ่ะเรียบร้อยนะครับโอเคแล้วผมก็จะมาทำอ่าทำสิ่งที่เรียกว่าทำทำกันปั๊มนะครับปั๊มหนังสัตว์นะครับหนังสัตว์ปั๊มเอ่อนี่ไหนวะปั๊มโอเคปั๊มเพิ่มปั๊มอีกนะครับปั๊มเรื่อยๆปั๊มแบบไม่มีที่สุดโอเคเรียบร้อยนะครับเก็บของที่มันที่มันไม่จำเป็นไปก่อนแล้วกันเนาะรู้สึกของเริ่มรกตัวอีกแล้วนะครับโอเคเรามาทำกระเป๋าน้อยคอยรักของเรากันดีกว่าครับผมกระเป๋าน้อยคอยรักครับเดเชดมานี่มาอ่ะโอเคเรียบร้อยครับผมกระเป๋าน้อยคอยรักเราได้เราได้มันมาเรียบร้อยเลยครับมันปั๊มกระเป๋าได้ป่าวะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหมครับโอเคปั๊มไม่ได้ไม่เป็นไรครับเราสามารถทำเพิ่มได้ครับผมเอ่ออยู่ไหนวะนี่ไงอ่าเดี๋ยวก่อนนะดูใหม่ชึบโอเคเจ็ดชิ้นเหรอเราขอไม่ไม่ขนาดนั้นแล้วกันนะขอนะผมขอขอเล็กใหม่ก่อนทำสักเอ่อสักสามกระเป๋าแล้วกันนะครับผมโอเคประมาณนี้ไม่เวอร์มากนะครับโอเคเก็บของแป๊บแหมเก็บไปได้ของเต็มโอเคกระเป๋านี้เอ้าโอ้โห <laughs> นึกว่ามันจะเก็บได้เยอะไอเวนเอ้ยเก็บได้นิดเดียวเองนะครับโอ้โหน่าน่าน่าจะเป็นพวกนี้ป่ะที่เก็บที่มันเก็บได้เยอะๆแล้วนี่มันหามันนี่มันหาหาจากไหนวะหาได้จากอ๋อ โอเคต้องโอ้ต้อง craft เอาเหรอ โอ้โหพลาดเลยครับผมพวกนี้พวกนี้มันน่าจะเก็บไปเยอะนะโอ้แล้วพลาดเลยครับเอ่อมีใยแมงมุมปะวะใยแมงมุมมีอ้ามีด้วยครับโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราทำเดี๋ยวเราทำทำอันใหม่แล้วกันนะเอ่อเอามา craft กับ leather นะครับผม leather craft ยังไงบ้าลืมเลยกูอ่า craft โอเควางเอะอืมปั๊มเพิ่มดีกว่าปั๊มมาชิปเรียบร้อยนะครับวางสองอันด้านนี้อ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาต้องนี่นี่นี่โอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็อ่าชึบอ่ะเสร็จเสร็จโจนะครับเสร็จโจเอาเอามาให้หมดเลยมาโอเคเฮ้ยมันได้น้อยจังวะแต่ก็เอ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมมันอ๋อโอเคต้องเอาไปเผาก่อนลืมเลยอ่ะเผาแป๊บนะครับโอเคแล้วก็กระเป๋าและประโยชน์นี้ก็เก็บไปเลยครับผมนึกว่ามันจะเก็บได้เยอะนะความจริงโอ้โหดูอีกทีแม่งได้นิดเดียวเองนะครับเอองงงงเออเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเก็บผิดอันอีกไอเวนนะครับเออเดี๋ยวเราขอเก็บของไปก่อนนะครับผมของที่แบบไม่ค่อยจะเป็นอะไรมากมายนะครับโอเคอ่ะกลับไปอ่ากลับไปดูของที่เราเผาไปดีกว่าเผาเสร็จแล้วใช่ไหมอ่าปั๊มต่อปั๊มต่อไก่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 ปั๊มต่อปั๊มต่อเรียบร้อยอ่ะแล้วก็ทำกระเป๋านะครับอื้อหือสุดติ่งกระดิ่งแมวนะบอกเลยใหญ่ปะวะโอ้ใหญ่ใหญ่พอตัวเลยครับผมอันนี้ครับใช้ได้โอเคเราจะเก็บไปเอ้ยเก็บไปไปในนี้สิไม่ได้เหรอครับ นึกว่านึกว่าจะเก็บของไปในนั้นได้โอ้โหเวรเลยเอ้ยหรือว่าอ่า มันต้อง <coughs> โอ้ย นะครับมันต้องเอาเอาไปเก็บกับกับนี่วะอ่าได้ไหมไม่ได้ด้วย <laughs> นึกว่าจะเก็บของในกระเป๋าได้ไอเวนเอ้ยนะครับจบในชีวิตกูนะอ่ะเรียบร้อย มานะผมน่าจะพร้อมแล้วแหละนะครับในการไปมิติมดเนี่ยผมโอ้โหการไปมิติมดนี่นี่นี่ต้องเตรียมตัวเยอะขนาดนี้นี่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 เลยเหรอวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนแล้วกันนะเก็บของที่มันไม่จำเป็นก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวกันนะเออเออใช่ยังขาดยังขาดนี่อยู่ยังขาดยูเรเนียมครับโอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับผมเราไม่จำเป็นก็ต้องใช้ก็ได้ครับเราใช้แค่นี่ก็พอนะครับดีปะวะ <laughs> ดีปะวะ รู้สึกรู้สึกไม่มั่นใจเลยครับแต่ก่อนแต่ก่อนนั้นยูเรเนียมนี่มันแร่ไหนวะแร่เหลืองๆเท่าเท่าที่พอมีความทรงจำคือมันคือแร่เหลืองๆอ่าอ่าดูก่อนแล้วกันนะ ultimate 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 อ่ามันเขียนยังไงวะ ultimate อ่ะโอเค อ่านี่ปะโอเคไม่ยากมากนะครับเราไปเราไปหายูเรเนียมก็ได้ครับผมโอเคนะครับ เราจะได้ชัวร์ๆหน่อยในการในการตามล่าหาของนะครับผมโอเคยูเรเนียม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 นายอยู่ไหนยูเรเนียมเอ่อเท่าที่มีความทรงจำคือมันคือแร่เหลืองๆครับ <laughs> มันคือแร่เหลืองๆครับผมเท่าที่ผมพอมีความทรงจำครับโอเคเราลงไปอ่าหาแร่ยูเรเนียมดีกว่าครับผมเออใช่ใช่ผมจะได้เอาดาบมาทำผมจะได้เอาอุปกรณ์มาทำทำธนูด้วยครับโอเคเอ่อต้องใช้ string ใช่ไหมนะพอได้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 อยู่พอได้อยู่นะครับโอเคขุดมาขุดมาขุดมายูเรเนียมอ้าวนั่นน่าจะไปครับสีเหลืองๆอ่ะน่าน่าจะใช่นะผมไม่น่าไม่น่าพลาดนะครับโอเคไปเอายูเรเนียมยูเรเนียมกันก่อนนะครับผมยูเรเนียมยูเรเนียมโห ลึกจัดมากครับ <laughs> บอกเลยว่าลึกลึกตดมากเลยครับผมโอเคยูเรเนียมนะครับอ่ะชึบชึบโอเคชึบชึบ อ่ะเรียบร้อยยูเรเนียมของเรานะครับได้มาเรียบร้อยใช่ปะเนี่ยยูเรเนียมอ๋อเรียบร้อยครับผมใช่ด้วยครับโอเค warp กลับบ้านดีกว่า warp กลับบ้านเราอ่ะเรียบร้อยน้ำตัวอะไรมอสใช่ปะนะโอเคยูเรเนียมยูเรเนียมของเราครับยูเรเนียมของเราก็จะทำการเอามาเผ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 าอยู่แต่ว่าเผาไปโอเค อ่า อ่าเราปั๊มไทเทเนียมรอแล้วกันนะทั้งนั้นน่ะไทเทเนียมไทเทเนียมปั๊มรอปั๊มรอชึบชึบโอ้โหเต็มเต็ม max บอกเลยบอกเลยว่าเต็ม max ครับรอบนี้โอเคอ่ะทำเป็นบล็อกก่อนอ่ะเรียบร้อยปั๊มต่อ <laughs> ปั๊มต่อครับปั๊มแบบไม่หยุดไม่หย่อนครับผมปั๊มแบบปั๊มแบบโหดโหดหนักมากครับ <laughs> ปั๊มแบบอ่าวัวตายคนล้มเลยครับโอเคปั๊มยูเรเนียมมาด้วยมายูเรเนียมเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยกูทำอะไร กูกูทำกูทำอะไรของกูไปเนี่ยอ๋อได้โอ้โอ้ได้เหมือนกันอ่าโอเคทำนี้ก็ได้วะเนี่ยใช้ได้นะครับผมโอเคครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวครับอ่ะชึบอืมเรียบร้อยนะครับปั๊มแบบวัวตายควายล้มนะครับเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกเริ่มงงรู้สึกเริ่มงงโอเคจึ๊บจึ๊บอ่ะฮ่าเรียบร้อยเหล็กจ๋าอยู่ไหนอ่าแปดชิ้นไม่พอไม่น่าพอปั๊มเพิ่มสิบหกชิ้นพอโอเคทำอ่าทำก่อนแล้วกันนะ อ่าทำที่ขุดก่อนแล้วกันที่ขุดก็น่าจะประมาณนี้เฮ้ย ไม่ใช่เหรอหรือว่าสลับกันชึบชึบเดี๋ยวกันนะอ่าอ่ะใช่ด้วยครับผมมาแล้วครับผมเดี๋ยว Ultimate Pickaxe ครับง่ายใช้ได้ปั๊มได้ไหม อ่ะปั๊มไม่ได้โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมต่อไปก็ทำอย่างอื่นดีกว่าอ่าทำไอ้นี่ธนูเอ้ยเดี๋ยวโห <laughs> ลืมอ่าลืมใจเป็นมุมไปด้านนอกอีกไอเวนเอ้ยนะครับเอามานะครับอ่า ดีนะดีนะมันมันมันเหลืออันอันหนึ่งพอดีเลย <laughs> ถือว่าโชคช่วยไปครับผมโอเคปั๊มมานะครับปั๊มมารัวๆอ่ะเรียบร้อยนะครับทำอ่าธนูอ่าธนูธนูธนูโอเคยูเรเนียมชึบ เฮ้ยมาผิดอีกแล้วนะครับโอเคตึบตึบเรียบร้อยเอ้ยทำไมไม่ได้ ทำไมไม่ได้ทำไมไม่ได้ล่ะอ๋อเหล็กโอ้โห ต้องใช้เหล็กนี่เองเกินคาดครับผมเกินคาดครับโอเคอ่ะไทเทเนียมมาชึบชึบ ชึบชึบอ้าวผิดอันอีกโอ้ยไอเวนเอ้ยนะครับเรียบร้อยครับธนูอัลติเมทของเรานะครับทำไมมันไม่มี orb ล่ะเดี๋ยวนะ ทำไมเธอทำไมธนูเรามันไม่มี orb ล่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเพื่อนเอามีแล้วเว้ยใช้ได้นะครับผมต่อไปเป็นไรต่อไปอ่าดาบดาบไม่จำเป็นต้องทำครับโอเคจะขุดทำแล้วขวาน ขวานอ่าขวานสามารถทำเป็น chainsaw ได้ผมจำได้ครับผม เดี๋ยวเราเราเรามาทำผมมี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  redstone ปะวะ ผมผมไม่มี redstone ว่ะเดี๋ยวผมค่อยทำขวานแล้วกันนะเพราะว่าขวานไม่น่าจะเป็นไม่น่าไม่น่าจะจะเป็นอะไรมากครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมันจะน่าเบื่อไปครับโอเคเดี๋ยวผมค่อยค่อยมาทำขวานนอกรอบแล้วกันนะครับผมอ่ะเก็บของไปเก็บของไปก่อนแล้วกันนะเก็บของไปเก็บของไปตึบตึบตึบของมันจะไปเก็บไปให้หมดนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับไปของอาหารเตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับชงชุดมาให้หมดครับผมชุดจีนของเราครับมา แค่แค่นี้นะครับผมก็เพียงพอนะครับในการที่เราจะไปบุกมิติของอ่ามดแดงนะครับมดน้อยเฝ้าคอยถ้วยแชมป์นะครับโอเคนั่นมันเป็ดแดงไม่ใช่แหละนะครับผมมา อ่าฮะเรียบร้อยนะครับมาพร้อมนะครับผมบอกเลยว่าพร้อมหนักมากนะครับพร้อมสุดๆนะครับผมพร้อมสุดขีดนะครับอ่ามดแดงอยู่ไหนวะยังไง Red Ant นะครับผม Red Ant มดแดงของเรานะครับเอามือเปล่ามาโอเค